สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับกินเที่ยวเฟี้ยวจัดวันนี้เฮียหนาวจะพามาทำไก่ใต้น้ำครับ มาดูครับว่ามีวัตถุดิบอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูครับนี่ไก่หนึ่งตัวครับ หลังไข่เนาะอันนี้จะมีเครื่องใน วัตถุที่จะใช้วันนี้ก็มีรากผักชีครับ ใบมะกรูด ตะไคร้พริก หอมกระเทียมผิวมะกรูดใช้หน่อยครับ นี่ครับตะไคร้เดี๋ยวอันตัวนี้จะไว้เสร็จงานแล้วก็จะมีพริกไทย เม็ดผักชีครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันครับ เริ่มครับนี่ครับ ใส่ พริกไทย เม็ดผักชีแล้วก็เกลือครับ เดี๋ยวเรามาทำการตำกันครับ ไปทำไก่กันครับ ไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา มาปรุงกันเลยนะครับ พริกแกงอาจจะใส่ไม่หมดนะครับเดี๋ยวจะเผ็ดเกินเพราะว่าไก่ตัวไม่ใหญ่นะครับ หลังจากนั้นก็ รสดีรสไก่นะครับชูรส น้ำมันหอยสัก นิดนึงครับเพื่อความหอมของรสชาติอาหาร ใส่ น้ำปลา1ช้อนครับ จากหลังคนจนได้ที่แล้วนะครับนี่ครับ หลังไข่ครับกับเครื่องใน ใส่ลงไปครับ ครับหลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับเราปรุง รสชาติเป็นที่น่าพอใจของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ ทำการทำไก่ใต้น้ำกันนะครับ มีน้ำแรกนะครับ ครับคุณผู้ชม หลังจากที่ได้ 25 นาทีนะครับเราจะทำการเปลี่ยนน้ำนะครับ ครับดูหน้าตาของ ครับ ใส่ลูกโดดไว้ครับ ตะไคร้ ตามด้วยใบมะกรูดครับเพื่อความหอมของสมุนไพรนะครับ น้ำที่สองนะครับ ใส่ไปเลยครับ น้ำที่สองนี่20 นาทีนะครับ20 นาทีครับน้ำที่สอง ทำการได้เวลาแล้วนะครับ20 นาทีนะครับ นี่ครับ กำลังจะได้เลยนะครับ น้ำที่สามนะครับ น้ำที่สาม น้ำที่สามนี่ 15 นาทีนะครับ แล้วคุณจะได้ไก่ใต้น้ำที่แบบ ครับ ครบแล้วนะครับ น้ำสุดท้าย 15 นาที ปิดแก๊สครับ สวยงามมากครับ แล้วใส่ผักชีไทยครับ ที่บางคนเขาก็เรียกผักชีฝรั่งนะครับ ผมเรียกผักชีไทย หอมผักชีครับ ใส่ไป โอ้โห หอมมากครับ เรามาชิมไก่ใต้น้ำกันนะครับคุณผู้ชม ดูหน้าตาสีสันมันนะครับ นี่คือไก่ใต้น้ำครับ นี่จะมีผักไว้แก้เผ็ดสักนิดนึง ชะอมกับผักอะไรนะ
กวางตุ้ง
กวางตุ้งครับ มันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ มันไม่เกี่ยวกับอะไรนะครับ แค่ว่าแก้เผ็ดครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวนะครับ
อ้าว ไหนช้อนหนูอะ เนี่ย
เอาไข่ใส่นี้ เอาผักออก
ไหนลองชิมแล้ว ไหนลองชิม
คุณแม่ชิมก่อนแล้วให้พี่ปอนถ่ายดิ
เป็นไงเรื่อง
ยังไม่ได้กินเลย
โอ้ ยังไม่ได้กินเลย
เอาเลย
ไม่รอแล้วครับ
ยังไม่ได้กินเลย
ตรงนี้เลย
อร่อยมุก
อร่อยแหละ เราสุกไปแล้วไง
ครับ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ
กินนมด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ของทีมงานกินเที่ยวเฟี้ยวจัดด้วยนะครับ แต่คลิปนี้ยายนางบอกว่าต้องใช้อร่อยวู้ สวัสดีครับ